เปิดโปรแกรมแข่ง ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ หนึ่ง วอลเลย์บอลหญิงไทย ประเดิมบู อินโด สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีเปิดโปรแกรมแข่ง ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ หนึ่ง วอลเลย์บอลหญิงไทย ใช้ชุดใหญ่จัดเต็มประเดิมบู อินโดนีเซีย วันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขัน ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สี่ ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสี่มีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด สี่ ทีมประกอบด้วยอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และไทย โดยประเภททีมหญิงแบ่งเป็น สอง สนาม ดังนี้ สัปดาห์ที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวียดนาม สัปดาห์ที่ สอง ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประเทศไทย ทั้งนี้นายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยยืนยันจะใช้ชุดที่ดีที่สุดทั้งทีมชายและทีมหญิงเป้าหมายคือป้องกันแชมป์ให้ได้ล่าสุดโปรแกรมการแข่งขัน ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสี่ ประเภททีมหญิงสัปดาห์ที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดวินฟุก วินฟู ประเทศเวียดนามออกมาเรียบร้อยแล้วมีดังนี้ โปรแกรมแข่ง ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ หนึ่ง ณ วินฟุกยิมเนเซียม สามพัน ที่นั่ง วันศุกร์ที่ สอง สิงหาคม เวลา สิบหกนาฬิกา ไทยเจอ อินโดนีเซีย เวลา สิบเก้านาฬิกา เวียดนามเจอ ฟิลิปปินส์ วันเสาร์ที่ สาม สิงหาคม เวลา สิบห้านาฬิกา ไทยเจอ ฟิลิปปินส์ เวลา สิบเก้านาฬิกา เวียดนามเจอ อินโดนีเซีย วันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคม เวลา สิบหกนาฬิกา อินโดนีเซียเจอ ฟิลิปปินส์ เวลา สิบเก้านาฬิกา ไทยเจอ เวียดนาม